ใครเป็นหนี้ติดตามกันนะครับ นายกเตรียมแถลงใหญ่ 8 ธันวาคมนี้ แก้หนี้ทั่วประเทศ แก้หมดไม่สนหนี้ใครทั้งในระบบและนอกระบบครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่ารัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาหนี้สิน เนื่องจากเรื่องหนี้เป็นปัญหาใหญ่ แน่นอนครับ ใครไม่เป็นหนี้ไม่รู้หรอกว่ามันใหญ่ขนาดไหน นอกจากนั้นปัญหาหนี้สินยังนำไปสู่ต้นตอของการเกิดอาชญากรรมด้วย โดยจะเดินหน้าแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนทั้งหนี้ในระบบและหนี้นอกระบบนะครับในวันที่ 8 ธันวาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี เรื่องแก้หนี้ในระบบนะครับอย่างหนี้กยศท่านนายกบอกว่าได้มอบหมายให้นายกิติรัตน์ ณ ระนองประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี เป็นประธานในการแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้ว ส่วนหนี้นอกระบบก็ปัญหาใหญ่เหมือนกัน ดอกเบี้ยเนี่ยเดือนละ 10-15% ไม่ถึงปีดอกเบี้ยมาทบต้นไปแล้ว ซึ่งก็จะมีกลยุทธ์ในการเข้าไปจัดการนะครับ อย่างเช่นอาศัยอำนาจของตำรวจในพื้นที่ท่านในอำเภอนะครับจะต้องมีการเรียกเจ้าหนี้รายใหญ่กับลูกหนี้เนี่ยมาเคลียร์กัน และจากนั้นจะมีการกำหนดเป็น KPI หรือว่าตัวชี้วัดผลการทำงานด้วย โดยเรื่องนี้ท่านนายกบอกว่าจะลงมาดูแลด้วยตนเองครับ ส่วนหนี้ของผู้ประกอบการธุรกิจ SME นะครับจะมีการตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์ขึ้นมา เรื่องนี้มอบหมายให้นายกฤษดารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบ ซึ่งกำลังพิจารณาว่าจะครอบคลุมหนี้ของธนาคารพาณิชย์ด้วยหรือไม่ เอาเฉพาะหนี้ของธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยตอนนี้ก็มีพอสมควรแล้วครับ นอกจากนั้นยังอาจจะได้ฟังข่าวดีกันด้วยนะครับสำหรับกลุ่มเกษตรกรที่ผ่านมารัฐบาลได้ดำเนินการพักหนี้เกษตรกรไปแล้ว แต่ทุกวงเงินหนี้เนี่ยรวมกันไม่เกิน 300,000 บาท ตอนนี้ท่านจุลพันธ์บอกว่ากำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาขยายให้เกษตรกรที่มีหนี้เกิน 300,000 บาทได้เพิ่มเติมด้วยครับ จะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ก็ถือเป็นการประกาศล้างหนี้ทั่วประเทศนะครับ ทั้งหนี้ครัวเรือนหนี้ในระบบหนี้นอกระบบ รายละเอียดนั้นเดี๋ยวต้องรอดูการแถลงข่าวใหญ่ของท่านนายกเศรษฐาในวันที่ 8 ธันวาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี แล้วมีความคืบหน้าอย่างไรผมจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งครับ